ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ท่านได้ฟัง วันนี้ จะมาเล่าเรื่อง พระท่ากระดาน กรุเก่าศรีสวัสดิ์ กาญจนบุรี เนื้อตะกั่วสนิมแดง พระเบญจภาคี ยอดขุนพลเนื้อชิน มีด้วยกัน5 องค์ได้แก่ พระร่วง ยืนหลังรางปืน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุโขทัย ถือเป็นจักรพรรดิของพระเนื้อชิน พระหูยาน กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ลพบุรี พระชินราชใบเสมา กุวัดพระศรีรัตน มหาธาตุพิษณุโลก พระท่ากระดาน กุเก่า ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี และ พระมเหสวน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี ตามประวัติ พระท่ากระดาน แตกกรุมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 แต่เริ่มเดิมทีไม่ได้เรียกว่า พระท่ากระดาน แต่เรียกตามลักษณะพระที่พบ พระเกศบิด ตาแดงกล่าวคือ มีพระเกศที่บิดโค้ง และพระเนตรสีแดง คงเนื่องมาจากสีแดงอันเป็นจากสนิมของพระเนื้อชินตะกัว ต่อมามีการพบพระจำนวนมากที่วัดท่ากระดาน หรือวัดกลาง จึงทำให้มีชื่อเรียกขานกันว่าพระท่ากระดาน อันหนึ่งจากหนังสือรวมเรื่องเมืองกาญจนบุรีที่จังหวัดกาญจนบุรี จัดทำไว้ ได้กล่าวถึงที่มา ของพระท่ากระดานว่า เมื่อก่อนร.ศ. 114 เมืองท่ากระดาน มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่าน แต่ปัจจุบันถูกยุบลงมาเป็นตำบลท่ากระดานอยู่ในเขตอำเภอศรีสวัสดิ์ ประวัติความเป็นมา ของเมืองเก่านี้ แก่มากจนสืบไม่ได้ที่เมืองท่ากระดานซึ่งเป็นเมืองร้างนั้น มีวัดเก่าแก่ ยังปรากฏซากปรักหักพังอยู่3วัด เรียงกันว่า วัดเหนือ วัดกลางและวัดใต้ ในบริเวณโบสถ์ร้างดังกล่าว มีผู้ได้ขุดค้นหาของเก่ากัน ส่วนมากจะพบพระพุทธรูปทำด้วยตะกั่วชินโบราณจึงเรียกกันว่าพระท่ากระดาน โดยเรียกตามสถานที่ที่ขุดค้นพบ พระท่ากระดานที่พบในหลายพื้นที่ในอำเภอศรีสวัสดิ์นั้น มีอยู่กรุหนึ่งที่เรียกว่า กุรั่นทม ปรากฏว่าที่กุนี้พบพระท่ากระดานพร้อมแม่พิมพ์พระกระดาน และยังพบเศษตะกั่วที่เกิดสนิมแดงด้วย จึงมีข้อสันนิษฐานกันว่าที่บริเวณกุแห่งนี้น่าจะเป็นสถานที่สร้างพระท่ากระดาน ส่วนผู้ที่เป็นผู้สร้างพระนั้น จากการศึกษาประวัติ ความเป็นมาสันนิษฐานว่าผู้สร้างน่าจะได้แก่ฤาษีตาไฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่พระฤาษีผู้ใหญ่ในพระฤาษีทั้งหมด 11 ตน ที่มาร่วมกันสร้างพระผงสุพรรณและพระกำแพงทุ่งเศรษฐี นอกจากพบพระท่ากระดานในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์แล้ว พระท่ากระดานยังพบอีกในหลายพื้นที่เรื่อยมา แต่โดยรวมแล้วพระท่ากระดานถูกจำแนกออกเป็นสองประเภทคือ พระกุเก่าและพระกุใหม่ โดยมีผู้แยกว่าพระกุเก่าคือพระที่พบในช่วงปีพ.ศ. 2495 ถึงปีพ.ศ. 2497 ที่กุวัดลั่นทม วัดบน วัดเหนือ วัดกลาง หรือวัดท่ากระดาน วัดล่างหรือวัดใต้ และวัดหนองบัว และเหตุที่กุทั้งสี่แห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีสวัสดิ์ บางท่านจึงเรียกชื่อพระกุเก่าอีกอย่างหนึ่งว่า พระกุเก่าศรีสวัสดิ์ ส่วนพระกุใหม่ คือพระที่พบในช่วงหลังจากนั้นมาพระท่ากระดานอายุ 400-500 ปี อำเภอศรีสวัสดิ์ พระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่กุศรีสวัสดิ์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเอ่ยถึงชื่อพระท่ากระดาน ส่วนใหญ่เพื่อนที่ใจรักนิยมพระเครื่องย่อมรู้จักเป็นแน่ เพราะเป็นพระที่จัดอยู่ในอันดับสูงสุด แห่งเบญจภาคี เนื้อชิน มาตั้งแต่รุ่นปู่จนกระทั่งรุ่นบัดนี้ เป็นพระมีฉายาว่าขุนศึกแห่งลุ่มน้ำกอง ศิลปะพระท่ากระดานเป็นศิลปะอู่ทอง สร้างในประมาณปีพ.ศ. 1800 ถึง 2031 เป็นพระเครื่องที่มีความสวยงามมาก เป็นประติมากรรมนูนสูง ลึกล้ำนั่งประทับในปางมารวิชัย บนฐานสำเภาที่หนา อันเป็นเอกลักษณ์ของพระศิลปะอู่ทองนั่นเอง ใบหน้า ตา จมูก ปาก มือ ติดชัดเจน และสร้างด้วยเนื้อตะกั่ว เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ออกไซด์ตะกั่วทำปฏิกิริยากับอากาศเกิดเป็นสนิม แดงขึ้น และมักมีน้ำมันตะกั่วที่ไหลซึมออกมา มักจับกับกุเกิดเป็นไขหนาขึ้นมาจับองค์พระในบางองค์ ไขจะหนามากน้อยต่างกัน ตอนสร้างทีแรก น่าจะมีพระเกศยาวตรงขึ้นไป แต่พระถูกทับถมกันมา บางองค์เกศหักงอ ก็เรียกว่าเกศคด บางองค์หักเป็นแนวตรง ก็เรียกเกศตรง จะเห็นได้ว่าบางองค์ยังคงลักษณะเกศที่ยาวมากเลยทีเดียว ผู้สร้างเข้าใจว่าคือฤาษีไม่ใช่พระสงฆ์ คงเป็นฤาษีโบราณ ที่บำเพ็ญตบะอยู่ในถ้ำ เพราะจะพบพระในถ้ำต่างๆของเมืองกาญจนบุรี และจากแผ่นจารึกลานทองของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและของสุโขทัยซึ่งมีคาบเกี่ยวกับอู่ทอง คือจารึกแผ่นลานเงินของวัดบรมธาตุกำแพงเพชร กล่าวว่าการสร้างพระเครื่องของบรรดาพระฤาษีทั้งหลาย 11 ตนนั้น มีฤาษีที่เป็นใหญ่ 3 ตน คือฤาษีพิลาไลย ฤาษีตาไฟ และฤาษีตาวัว และผู้ที่สร้างพระท่ากระดานคือ พระฤาษีตาไฟ โดยการอาราธนาของเจ้าเมืองท่ากระดาน เมื่อสร้างแล้วก็นำมาบรรจุในอารามสำคัญ ในเมืองท่ากระดาน เมืองศรีสวัสดิ์ และเมืองกาญจนบุรีในยุคนั้นนั่นเอง การค้นพบ ครั้งแรกพบที่วัดลั่นทม ต่อมาพบที่วัดต่างๆในอำเภอศรีสวัสดิ์ จะค้นพบในระหว่างปีพ.ศ. 2490 กว่าๆ พระที่ค้นพบในครั้งแรกนั้นมักเรียกว่าพระกุเก่าศรีสวัสดิ์นั่นเอง พระที่พบรุ่นเก่ามักมีการปิดทองสวยงาม และหลังเป็นร่องมีแอ่งลึกแทบทุกองค์ พระมีสนิมแดงสวยงามมาก ต่อมาพบที่วัดอื่นอีก เช่น วัดนาสวน วัดหนองบัว วัดเทวสังฆาราม วัดท่าเสา และถ้ำต่างๆในเขตอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งพระเหล่านี้เรียกว่าพระกุใหม่ พระกุเก่าหรือกุใหม่ จริงๆก็เข้าใจว่าสร้างพร้อมกัน แต่เรียกตามการที่ค้นพบ ค่านิยมจัดเป็นพระในตระกูลสูงสุดในวงการ สวยๆ เกศยาวๆของแท้สมบูรณ์หายากมาก มักอยู่ในลังใหญ่ๆหมดแล้ว พวกเซียนพระส่วนใหญ่ ที่ชอบเนื้อชินจะทราบกันดีว่า ที่เห็นกันมากในสนาม พระกุเก่านิยมก็คือกรุศรีสวัสดิ์ ด้านหลังก็เป็นไปตามตำราที่กล่าวคือ หลังจะเป็นร่องแอ่งลึก พระแบบนี้มองแป๊บเดียวก็จะรู้ว่าเป็นของแท้หรือของปลอม และพระเกศบิด ตาแดง แข็งเป็นสัน อานุภาพและพุทธคุณ เป็นพระที่ยอดเยี่ยมในทางคงกระพันอย่างยิ่ง และมีประสบการณ์สูงมาก และยังล่ำลือว่ามีผลทางเมตตามหาอำนาจอีกด้วย สมกับคำว่ายอดขุนศึกแห่งลุ่มน้ำกองครับ และนี่ก็คือตำนานของพระกุเนื้อชินท่ากระดานที่ตีรีวิวนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ก็มีเพียงนี้ แล้วไว้พบกับเรื่องเล่าต่อไปของตีรีวิวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ